กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BG นะคะขมิ้นชันตา BG เป็นขมิ้นคัดนะคะ
ครับ
สกัดเอาเปลือกออกนำไปบดผงปริมาณการใส่เยอะกว่าจุกเสียดแน่นเฟ้อทานขมิ้นชันตา BG รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องยังไง
ก็หายปวดไงคะ
<laughs> หนึ่งกระปุกนะครับมี30แคปซูลนะครับกระปุกละ290 บาทนะครับวันนี้ถ้าใครสนใจรีบซื้อเลยนะหรือว่าถ้าใครอยากจะได้โปรนี่เลยนะครับซื้อมีโปรโมชั่น5กระปุกเนี่ยนะครับเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ
ค่ะ
0957184624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกนโค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนใครอยากติดต่อลงโฆษณากับรายการเราก็อย่าพลาดละกันมาวางด้านหน้าแบบนี้นะคุณแม่
ใช่ค่ะ
มาได้เลยต้นปีแบบนี้ต้องรีบมาลงเลยนะครับ 0900899995 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
มาในช่วงนี้ไปดูคุณแอนจักรพงษ์นิดหนึ่งครับลั่นเตือน Facebook อวตารทั้งหลาย เกียมได้ละ
เกี
เกียมได้ละ
ยมใช่ไหม
เตรียมเลยนะครับเพราะล่าสุดคุณแอนจักรพงษ์ครับในฐานะเจ้าของนะครับนางงามจักรวาลมิสยูนิเวิร์สไม่นิ่งนอนใจครับส่งทีมกฎหมายเดินทางยื่นหนังสือเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนครับสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือครับนะแล้วก็กองเจ้าหน้าที่นะครับรวมไปถึงเทคโนโลยีติดตามผู้ใช้ Facebook เป็น Facebook Account อวตาร
อืม
มาดำเนินคดีนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้มีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลได้ทำการก่อตั้งกลุ่ม Facebook แล้วก็มีบุคคลเข้ามาแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ในเชิงดูถูกหยามหมิ่นใส่ความเหยียดหยามตัดต่อรูปแบบบิดเบือนข้อเท็จจริง
ดูโทษ ค่ะ
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จตลอดจนหลอกลวงทำให้ ได้รับความเสียหายครับแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจัดหนักเลยนะคุณแม่ตอนนี้ทั้งพรบคอมและก็กฎหมาย
ค่ะ
PDPA นะครับ
ค่ะ
งานนี้ครับคุณแอนจักรพงศ์ขอย้ำเตือนเลยว่า Facebook อวตารทั้งหลายทั้งแหล่เตรียมตัวแม่จะไม่ทนอีกต่อไปจะเล่นงานให้ถึงที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ2หน่วยงานกำลังปรึกษาหารือแนวทางการลากตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้
ค่ะ
เป็นยังไงเอาประเด็นนี้ก่อน
เขาคงจะรอมานานแล้วแหละแอนเขาก็คงต้องจับปะละนะคะเขาก็เห็นใจแอนเขานะคะ เห็นใจตรงที่ว่าเขาก็เจอมาเยอะนะคะเจอมาเยอะ
ครับ
แล้วก็ คงจะไปวิพากษ์วิจารณ์เกินไปนะคะเกินเหตุเกินผลนะคะก็
เกินเหตุเกินผลเนาะ ครับ
ต้องให้กฎหมายจัดการค่ะนะคะ
ครับอ่ะล่าสุดก็มีอีกหนึ่งประเด็นด้วยกับคุณแอนจักรพงศ์คุณแม่นะฮะประเด็นที่ในแวดวงของนางงามเนี่ยนะครับก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันเพราะว่าคุณแอนจักรพงษ์ได้พูดถึงการประกวด
ค่ะ
Miss Universe บอกว่า รอบชุดว่ายน้ำห้ามมาเต้นยั่วประกอบเพลงเหมือนอาโกโก้เพราะนั่นเป็นการ downgrade ของผู้หญิงนะครับแต่ต้อง present ให้เป็นแรงบันดาลใจในทางที่ดีแก่ผู้อื่นนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
อืม
แอนทำได้หมดแล้วค่ะเพราะว่าแอนเป็นเจ้าของ
อืม อืม
แอนทำได้หมดแอนจะเขาเรียกว่าแอนจะจินตนาการว่าจะให้เป็นในรูปลักษณะไหนเป็นในธีมไหนมันก็อยู่ของแอนแล้วเพราะ
อืม เนรมิตได้เหรอ
ว่าเป็นของเขาแล้ว
ถูกต้องเป็นเจ้าของไง
เราไปว่าเลยเขาไม่ได้เขาเป็นเจ้าของนะคะเขาอยากจะได้ธีมแบบว่าส่งเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงส่งเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยดูแบบว่า
เออ อ่า
รู้จักคุณค่าของตัวเองหรือว่าให้ผู้หญิงเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามีผู้หญิงอยากได้ผู้หญิงที่สวยฉลาดมีความสามารถเขาก็สามารถทำได้เพราะเขาคือเจ้าของแบบ100%ไปว่าเขาไม่ได้ค่ะนะคะ
อืม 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 อืม
ไปว่าเขาไม่ได้เจ้าของเท่านั้นที่จะเนรมิตได้ค่ะนะคะ
อืม จะทำอะไรก็มันก็เรื่องของเขาเหมือนเขามีปากกาเขาจะเขียนอะไรก็ได้เขาจะวาดอะไรก็ได้ถูกไหมล่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับเอาพูดถึง Miss Universe นะมาฝั่งของสาวแอนนาเสือกันบ้างดีกว่าครับ
ค่ะ
ชุดประจำชาติแอนนาเสือบนเวที MU 2022 ปรากฏให้คุณให้ได้เห็นกันแล้วนะครับก็ได้มีการนะครับเปิดตัวทางกองของ Miss Universe Thailand ปล่อยคลิปเปิดตัวชุดประจำชาติของแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 เป็นชุดนี้คุณแม่ในชุดการประกวดนะครับที่เวที Miss Universe 2022 ได้ชมกันชื่อชุดว่าสงกรานต์เทวีนะครับ ชุดนี้ดูนะคุณแม่เป็นลวดลายของชุดที่มี detail ละเอียดครับงานปักตาแตกเลยเขาว่าอย่างนี้
ก็สวยอยู่นะ
แรงบันดาลใจมาจากนะครับหัตถศิลป์ครับหัตถกรรมผ้าทอโบราณผ้าทอลายเป็นผ้าทอลายน้ำไหลนะครับประดับตกแต่งด้วยงานปักลูกปัดคริสตัลนะฮะแล้วก็เลื่อมรวมถึงแล้วก็ขวดน้ำที่เหลือใช้จากการบริโภค
อ๋อ
นำมาหรือว่ารีไซเป็นชุดรีไซเคิลเนาะแต่ก็มาประยุกต์นั่นแหละให้มันแบบว่าดูทันสมัยนะครับพร้อมกับขันเงินจากช่างฝีมือนะครับคนไทยเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ เออ
ก็เป็นชุดชื่อว่าสงกรานต์เทวีนะฮะสื่อถึงการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในการละเล่นสงกรานต์บ้านเรานั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างชุดนี้คุณแม่
เออค่ะ สวยค่ะ
เขาบอกว่าชุดนี้ดูเรียบง่ายทำไมดูดี
เออนะคะ
ไม่ดูเยอะแต่ทำไมดูดี
เออ ค่ะนะคะก็สวยค่ะสวยคนสวยมันใส่อะไรก็สวยลูกนะคะเนี่ยมันต้องใส่อย่างนี้แหละค่ะหลายคนอาจจะไม่ถูกใจเพราะว่าชุดมันจะคล้ายๆกับชุดราตรีเนาะแต่พี่ก็ว่ามันก็ลองเปลี่ยนกันไปบ้างไม่เป็นไรค่ะนะคะก็ถือว่าสวย
อืม อืม อืม
นะคะ คนสวยใส่อะไรก็สวย
อืม
นะคะคนไม่สวยใส่อะไรก็ไม่สวย
ครับ
นะคะ
อืม
หันไปทางมึงอะ
หันมาทางนี้ทำไมหันไปทางนู้นนู่น
ถ้าคน ไม่สวยไงคนไม่สวยใส่อะไรก็ไม่สวยไง
เออ เออแต่ถ้าแอนนาเสือ
เออ สวย
สวยใส่อะไรก็
ก็สวย ฉันเคยเจอนะเด็กคนสวยอะ
เออ
แม่งมันใส่เสื้อแขวนธรรมดาแม่งมันก็ยังใส่สวยอะ
อ่า
ก็คือจบ
อืม มาอยู่ที่คนใส่
ฉันทำนางงามมาได้มงใหญ่มาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ชุดเนี้ยใส่ยากมาก
อืม
ให้หลายคนใส่ก็ไม่สวยแต่ให้อีนางงาม
ไม่รอด
3-4 คนที่ใส่แม่งมันใส่สวย
อืมขึ้นทุกรายขึ้นทุกคน
มันจบ จริงพี่เลี้ยงรู้พี่เลี้ยงรู้กูรู้รู้ทุกคนรู้
อืม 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 อืม
คนสวยมันใส่อะไรก็สวย
อืม
ไม่ใส่อะไรเลยมันยังสวยเลย
อืมแต่อย่างกระแสที่บอกว่าเนี่ยก็มันมีกระแสของแอนนาเสือนะบอกว่าชุดในปีเนี้ยมันดูเรียบไปหน่อยแล้วมันดูแบบว่าไม่มีอะไรที่จะ
ฮะ
present เลยคือแค่ถือขันเนี่ยแค่ถือขันเนี่ยจะบอกไปสงกรานต์
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เขาเปลี่ยนเจ้าของเขาเปลี่ยนคอนเซปต์เขาเปลี่ยนเจ้าของเขาเปลี่ยนคอนเซปต์นะคะเราจะไปเอาทุกรางวัลบนเวทีก็คงจะเป็นไปไม่ได้มึงเอาเข้ารอบก่อนไหม
อ่า อืม อืม อืม
เออมึงเอาให้เข้ารอบก่อน
อืม อืม
นะเออ
ชุดประจำชาติมีผลต่อการเข้ารอบไหม
ไม่มีผลชุดประจำชาติก็คือชุดประจำชาติ
เออ อืมก็แค่เป็นรางวัลหนึ่งใช่ไหม
สวยในชุดประจำชาติเออไม่ก็รางวัลหนึ่ง
เออ
ก็มึงก็จะไปสู้ลาตินอเมริกาได้เหรอเอ
อืม
อ
พวก อะไรที่ขนมาเยอะๆขนนกอะไรแบบ
พวกแคริบเบียนพวกลาตินอเมริกาเราไปออกแบบแข่งกับเขาเราก็เหนื่อย
มาแบบคาร์นิวัลเลยอะเนาะ
เอาที่แบบว่าเราแบบขนไปง่ายๆทำง่ายๆพอ
แต่เราสวย
เราสวยชุดประจำชาติสวยในชุดประจำชาติจบ
ถูกต้อง
นะคะ
อ่ะ
เหมือนโอมอย่างเงี้ยชุดประจำชาติก็จะผิวสีอย่างเงี้ยต้องเป็นชนเผ่า
ทำไม เป็นชุดเผ่าต้องเป็นชุดแบบในแนวแบบธีมไหนดี
ปิดนมสองอันแล้วก็ปิดข้างล่างปิดกี
เออ แล้วอุปกรณ์ถือมีไหม
ถือฉมวก
<laughs> คนป่าเหรอ
เอ้าชนเผ่าไง
อ๋อฮู้ฮู้เงี้ยเหรอ
แล้วเดินออกมาแล้วพอไปถึงหน้ากรรมการมึงเปิดข้างล่างเลย
เปิดอย่างเงี้ยแล้วฟาบเงี้ยอะไรเงี้ย
เปิดกีเลยเปิดกีเลย
แบบฟาบโชว์กรรมการยก 10
มึงจำป้าเป้าได้ไหม มึงทำท่าแบบป้าเป้าเลยอ่ะรับรองคนจะพูดมึงไปถึงลูกถึงหลานเลย
ได้ กรรมการยกเลย10 10 10 10 10
รปภมาก่อน
<laughs> รปภมาบอกเชิญเข้ารอบ
เปล่าอุ้มมึงออกไปข้างนอก
อุ้มไม่ทำละ
กระทืบ
โอ้ยสรรหา
นะคะ
อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้วค่ะฝากไปด้วยนะสำหรับขมิ้นชันตา BG นะขมิ้นคัดนะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาจุกเสียดแน่นเฟ้อซื้อเก็บไว้เวลาเราอยู่ห่างไกลโรงพยาบาลไม่แพงค่ะ
วันนี้นะครับใครที่มีอาการปวดท้องวันนี้ขมิ้นชันตรา BG มาพร้อมโปรโมชั่นเลยในกระปุก30แคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละ290 บาทแต่วันนี้นะครับมีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยจากคุณผู้ชมซื้อ5กระปุกราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับผม0957184624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ